นึกว่าเป็นแต่คนไทย
เรามีทรัพย์ไหนดีนะ มีสินอยู่ในน้ำรวมศิลปะวัฒนธรรมดอกนาพี่น้องนะ เอ ก็มีอยู่ในนั้น ที่ลาบสูงใหญ่กวงที่โชติช่วง ชาชวานลูกการทำมาหากิน วิธีถิ่นสิ่งในเน้น รุ่งเรืองทุกเมืองย่านภาคอีสานเมืองใหญ่ในหลวงสุนรวมใจให้บรรชุมเมืองเย็น บ้านชุมเมืองเย็นพัฒนาไม่หยุดยั้งยกให้เป็นเมืองใหญ่ เมืองเยือง จงรักห่วงแหนในแผ่นดินเนื้อธรณีนะ เป็นแผ่นใดสารสามัคคีรักไทยรวมหลอมผนึกเป็นปึกแผ่นนา สยามอมรแต่ก่อนเก่าธานีมีเจ้า ปกครองมา ปวงชนสุขีด้วยบารมีพระประมุข ทรงภูมิ ครอง เมือง
แห่บังไฟ ได้มาโชว์อันยองฮาเซโย ดอกนาพี่น้องเอ๋ยยกความเชื่อขึ้นมาใช้ การบูชาพญาแถนซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์ด้วยภูมิไทยขอฝนหล่นพื้นโลกตกมาโชกมาชน หวังไปโชว์ออสการ์ลัดฟ้ามาสแกนดังทั่ว แลนดังทั่วสากล ทั่วสากลไม่มัวมนเหล่าสาเกเต้นกันแบบเรกเก หรือสากา ไม่ขอเพ้อขอฝันจะแต่งงานต้องขอแฟนยามอีสานน้ำขาดแคลนต้องแห่บังไฟไปขอฝนเออ ขอน้ำในสะอโดาดนาคเล่นสัตว์ศาสตร์บันดาลโดนเย็นถึง ดา
มาเธอเอ๋ยเชิญเลยละพี่น้องพ่อแม่หนุ่มสาวเฒ่าแก่แล้วมาแห่บั้งไฟขอฟ้าขอฝนละผู้คนมากมาย ตำนานเก่าเล่าขานนานมากพญาคันคากผาแดงนางไอ เล่าถึงบูชาพญาแถนเมื่อน้ำขาดแคลนการทำนาทำไร พญาแถนแขนพญาคันคากชาวเมืองบูชามากมีทั้งกราบทั้งไหว
พี่ส่งให้ใหม่เนี่ยมันบ่ได้ มันเต็ม
ดูแลฝนละอยู่บนฟากฟ้าเขียกชาวประชาเลยไม่ปล่อยน้ำให้ พญาคันคากรบกับพญาแถนปล่อยแมงต่อยแตนละขึ้นไปต้มไต พญาแถนหมดแผนยอมแพ้บอกจะดูแลละเดี๋ยวที่ปล่อยน้ำให้ เมืองมนุษย์เมื่อต้องการฝนก็ให้ผู้คนจุดบั้งไฟขึ้นไป เอาปองไฟแล้วก็ขึ้นบนฟ้าฝนลงมาหาหน่อยหาใหญ่ น้ำท่าเต็มนาเต็มหนองเสียงกบเขียดร้องละเป็นอันชัยได้อบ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  ผู้คนละอยู่ดีมีแหง เชิญชมการแสดงเรื่องราวต่อไป มาเถิดเอ้ยเชิญเลยละพี่น้องพ่อแม่หนุ่มสาวเฒ่าแก่เรามาแห่บั้งไฟ ผู้คนมากมายขอฝนและผู้คนมากมาย
พื้นที่ไม่พอ
โอ้
โอ้ เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้ โอ้ยังบ่นอมาแห่บังไฟ ขอพงยืงชาวนอีสานใต้ แห่บังไฟขอนอน้ำฝน โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้เฮาโอ้ โอ้เฮาโอ้ขอแขนขอน้ำ จึงบ้านลือไปทั่วเขตทาง ขอน้ำให้เทลงมา โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้ ฝนไอ้ทั่วเทลียโมดัลเดย แทนเมตตาลงมาไวไว ฟ้าใสฝนเทลงมา โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้ โอ้ยังมาแห่บุญบังไฟ ถ้าพงยืงชาวอีสานใต้ โมแห่บังไฟขอฟ้าขอฝน
ไฟขอฟ้าขอฝน
โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
โอ้ยังมอมอนอสมพลิง
โอ้ยึงโมโมนอสมพลี
แทนเมตตากลมเว้ยกึดละอ
แทนิเมตตากมเวยกุดละอี
ง ยืงสมพลิงเทลียโมดัลเด
ยึงสมพลีเคลียโมดัลใด
ย โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ
โอ้
้
ฮะโอฮะโอฮะโอ
ถ้าเพลงมอเพลงมอดัลเด
หาพลีโมพลีโมดัลใด
ย ยืงน้องอีนาน้องอีนาก็ควา
ยึงนุยนานุยนากะไกว
ย แห่บังไฟฝนเทลงมา
แห่บั้งไฟฝนเทลงมา
โอ้
โอ้ฮะโอฮะโอฮะโอ
ฮะโอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้
โอ้ย นั่นเด้แถนเทวาเมตตาเราชาวประชาบนโลกา โอ้ยตายละ ว้าว ใช่ไหม โอ้ทางนั้นกับผาแดงนางไอเป็นสื่อเนาะจุดบั้งไฟไปบอกท่านท่านก็จะเทลงมาทันทีก้อนเมฆตั้งแล้วนะ อุ้ยไปเถอะไปเร็วๆไป แก้วแก้วพี่อา เอ้ยนาแก้วเออ เออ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  โอ้ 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 ฝนเท ลงมา เออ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  บ่แห่น้อบังไฟ เชิญมาทำบุญแห่บังไฟ
เชิญมาทำบุญแห่บั้งไฟ
มาแห่น้อบังไฟ เรามาทำบุญแห่บังไฟ อ๋อเราชาวอีสานใต้ ทำบุญบังไฟ ขอฝน
โอ้
เออโอ้
โอ้โอ้ยฝนเท
โอ้ ฝนเท
ลง
ลง
มา
มา เออเออ
เออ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 
เออ พญาแถนกันเมตตาฝนเทลงมาทุกแห่งหน
ฝนเทลงมาทุกแห่งหน
พี่ลากว่าลูตา บังไฟมาทุกแห่งหน เซฟโอเดียนาทุกแห่งหน อันเจียมบอปอนอันเจียมลูกชาย
เทียจันโซตยออยู
โอ่ ฝนเท
ฝนเท ลง
ลง
มา เออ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 
เออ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 
Welcome Thailand The Rocket Not Festival.
The Rocket of Festival.
Welcome Thailand The Rocket Not Festival. Come join we all Singing อีสานสไตล์
โอ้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 
Let the rain pour down. เออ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  Let the rain fall down. Signal to the God.
Signal to the God.
Please the angel board. Signal to the God. Please the angel board. Let the rain pour down.
โอ้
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 มาโอเล่นเดเลน
หัวดา
หัวดาว
ว เออเออ
เออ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 
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมบั้งไฟจุดนะ ไปเตรียม ที่ จะจุดบั้งไฟ จะได้ฝนตกลงมา
แม่ท่านเขาเร็วเร็ว
เราเตรียมกันก่อน
มามาลูกเร็วเร็ว
เอาไหนเตรียมดินประสิวอ้าวผาแดงนางไอ่ไปเตรียมตัวพวกเรามาช่วยกันเนาะ เตรียมพร้อมเนอะ
เอาเดี๋ยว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  มามาเรามาเตรียมเตรียมทำหน้าบังไฟเอาเอาเอามาเตรียมเตรียมสร้างละบังไฟจุดขึ้นได้ให้พญาแทนได้รู้เรื่องราวละอบอกให้พญาแทนรู้เรื่องราวเอาบอก
เตรียมแห่บั้งไฟผาแดงนางไอ่ก็มา
แม่นแล้ว โอ้แม่น
เตรียมแห่บั้งไฟพระเอกนางไอ่ก็มาเตรียมพร้อมเถิดนะจะได้ไปบอกพญาแทนเตรียมพร้อมเถิดนะเราจะได้บอกพญาแทน
มา แม่นแล้ว เธอ ละอละอนะละอนะน้องแมงเตละอละอนะละอ แมงเตให้ท่านพญาแทนเมตตาของเราให้ท่านพญาแทนละเมตตาของเรา
เอาละน่าจะเตรียมการ แล้วเนาะน่าจะเตรียมพร้อมแล้ว
เตรียมแล้วหมดแล้ว
รำแล้วแห่มาถึงแล้วเอาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเอาขึ้นบนร้านบั้งไฟ
พ่อ
เออ The Rocket to the เมฆ
มา
เอาละ
มาละเด้อวันนี้
มาเดี๋ยวมาเตรียมช่วยกันจุดไหนไหนพี่น้องเรามาครบหรือยัง
มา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  สร้างดีๆสร้างฐานดีๆนะ
เออมาเตรียม เอาละ
จุดดีๆเด้
เอาเดี๋ยวเตรียมฐานเตรียมอะไรนะเดี๋ยวมาจุดเริ่มจากอันเล็ก
โอ้ ต้องสร้างให้มั่นคงนะ
ให้ฐานมั่นคงเอา
เฮ้เฮ้
เดี๋ยวเราเตรียมกันจุดนะมามามา มามาแม่ครูพ่อครูมา
อันเนียงเนียงเนียงอาเจียงเอ้ยมอกรอนมอกอะไรกันเรื่อง
มาพวกเรา มอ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 
เอ
มอมอมอ มามามา
อาลื่นลื่นก่อนลื่นเออ เออ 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 ลูกหลานเหลนโหลนโมเดอร์โมจุยคนต่อยเมียนบานตุยมา จุดบั้งไฟ
เอาเตรียมจุดแล้ว
เอามาปีปีน้องนัวมาปีไกลปีไกล Welcome to Thailand เอามา จุดบั้งไฟ
มาพ่อมา
น่าจะอยู่เขตไหนขอฟ้าขอฝนชักชักชัก
มาเอาเตรียม
เฮ้ยเฮ้ย
เตรียมนะเตรียมนะไหนไฟแช็กอยู่ไหนนะ
ขอไฟขอไฟขอ เร็วเร็วเร็ว
เออเอออ่าเตรียมเตรียม เอาขึ้นร้านไว้ขึ้นร้านไว้
พร้อมแล้วยัง พร้อมแล้วยัง
เอาพร้อมแล้ว
จับดีๆเด้อเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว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  เดี๋ยว ผาแดงพร้อมนะนางไอพร้อมนะ
จับดีๆเด้อให้ดีเด้อดีเด้อเอ้า
เอาละ
เอ้า โอ้ยมันไม่ไป
โอ้ย ใครเป็นคนตำดินประสิวใส่เอาไหมโอ้ยเนาะ
ใครซักตอนนี้ ใครแพ้เอาลงโคลนเลยนะใครแพ้เอาลงโคลน
เอาไหมเอาไหม เอา ใครพ่อใครนี่นี่เอาสองคนนี้ไปลงโคลนนะถ้าไม่ติดนะเตรียมนะ
ซอยแน่ซอยแน่ผู้ใดแพ้
มามามาช่วยกันหน่อยครับจุดไม่ขึ้นมาช่วยกันหน่อย
ใคร เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมาซอยซอยกันจุด
มาช่วยกันหน่อย
เอาเอาเอา
มาเร็วเร็วมาทางโน้นทางโน้นมามาช่วยกันหน่อย
มันคือเปียกน้ำ แข่ง แข่งกัน
Help me please อ้าว
เอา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 
โอ้ย น้อยเกินไปครับมาช่วยกันหน่อยแม่แม่มาช่วยหน่อยจ้า
คือ
แม่แม่มาเร็ว
มันสิบ่ได้น้ำมันสิบ่ได้น้ำฝนมันสิ
นั่นละมือเปียกไหมนี่เอาไหมเอาไหมเอาใส่ไหม
ตก ช่วยกันช่วยกันเอาเอามาสูตรสุดท้ายหลายบาทนี่พร้อม
เอาเอาเอา แม่ขึ้นมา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 เถอะหันบังไฟเพียงไปน้ำบังไฟเป็นอย่างเงา
พร้อมขึ้นมา ฝนสิตกบ่ละปีนี้มาแม่มาซอยกันเอาเร็วเร็วเร็ว
มาแม่มาแม่มา
มาแม่
เอาละ
เอาพร้อมลูกหลานพร้อม
เฮ้ จุดขึ้นฟ้าบอกพญาแถนแล้วเฮ้
เดี๋ยวอะไร
เฮ้ย ฝนตกแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้ว โอ้ยร่มอยู่ไหนร่มอยู่ไหน ฝนตกแล้วเนี่ย โอ้ยดีใจจังเลย
หาที่หลบก่อนหาที่หลบ โอ้ ฝนเทลงมาฝนเทลงมาโอ้ท่านเทวดาฝนเทลงมาลงดิน พ่อ
ฝน
กบกบอึ่งอ่างออก
ไหน อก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 ฝนตกกบร้องกบร้องอะไรตะคุบกบตะคุบเออ เออโอ้ย
ไหนคล้องไหนคล้องลูก
เออเออเออโอ้ยฝนเปียกหัวลานเบิดเลย
เท
ลืมไม่ได้เอาหมวกมาใส่
ฝนเท ลง
เออเอาหวานแหหวานแห
พี่น้องชาวไร่ชาวนา
นี่คือวิถีอีสานบ้านเฮา
กบ
พอมีน้ำก็มีปลา เฮ้เฮ้เฮ้
ปลาคอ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 ลูก
ตายเลยนายกู
ฝนเอ้ยฝนเทฝนเท
เฮ้เฮ้
ลงมาบ่ท้อดวงใยตา
เฮ้ เฮ้ เฮ้
เห็นเวียนเสาะสบายในน้ำมีปลาในนา
มีปลา มีข้าว
แผ่นดินนอของเราสดชื่นชื่น
ฝนเอ่ยตกแรงๆที่ได้ให้แตงเป็นหน่วยฝนเอ่ยตกค่อยๆที่ได้ให้อ้อยเป็นลำเย้เฮ้เฮ้เฮ้ ตกตกนี่ตกนี่
ตกน้ำมันร้องอึ่งอ่างออกมา
เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้
ชาวไร่ชาวนาอุดมสมบูรณ์
โอ้ยในน้ำมีปลาในปลามีเขาโอ้มันแม่นนะโอ้ในนาโอ้ยดีใจพูด
บ้านเมืองของเราสุดแสนบริบูรณ์ ดังอันนาสมบูรณ์ทั้งอ่องรักใส
พอฝนตก พอฝนตกลงมาพวกเราทุกคนก็มีความสุขเนาะ We are
ชื่นอกชื่นใจเอ
happy.
อ
Have the rain. We are happy, happy, happy.
เออ happy happy.